โอฮายโกไซมาสวัสดีตอนเช้าวันอังคารนะคะ วันนี้เรามานอนที่ เอ่อ โฮเทลที่โรงแรมอ๋อเป็นโรงแรม เอ่อ ที่ ยังไงเป็นเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านแล้วก็เปิดให้ให้คนเข้ามาพักนะคะ เป็นคล้ายๆเหมือนโฮมสเตย์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศ ไปดูทุ่งนา อากาศ เย็นสบายอะตอนนี้ ว่ามีกังหันลมด้วย ที่นี่เงียบเงียบ อะไรกัน อ๋อ โทริ เดี๋ยวเนาะ อืม อ๋อมีเป็น มีกังหันลมด้วยค่ะตรงนี้ อ๋อเป็นทุ่งนา สดชื่นอากาศสดชื่น อ๋อ อันนั้นข้าวข้าวยังไม่ได้ยังไม่ได้เกี่ยว โอ้ บรรยากาศดีมากๆ นะคะ ว่าจะทำผักหรือเปล่า โอเค โอเคเอาละ โอเค เดี๋ยวเราไปดู ดูข้าว นาข้าวเขาอย่าง โอ้ หอม ข้าวหอมหอม อีข้าวเละ ก็หาอีข้าวเละ อ๋อ อืม กินกินข้าวหอมมากเลย อืม อืม โอ้ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปไหนกันคอยติดตามกันนะคะเดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศสวยๆธรรมชาติสวยๆของญี่ปุ่นมาฝากเพื่อนๆกันนะคะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วก็ ไปเออวันนี้ไปไปตั้งแคมป์กันนะคะเป็นวันแรกที่เราจะไปตั้งแคมป์กันนะคะ ยังไงติดตามเราชมนะคะอย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปกัน
あ、すごい見て。
ตรงนี้เป็นชายฝั่งของอากิตะนะคะ จังหวัดอากิตะ เป็นคนละฟากฝั่ง ทะเลของญี่ปุ่น ญี่ปุ่นจะเป็น ประเทศจะเป็นแนวยาวๆใช่ไหมคะแล้วก็ทะเลทะเลที่ ที่นี่อยู่จะเป็นทะเลฝั่งฝั่งทางทางนี้ค่ะอันนี้เป็นทางฝั่งตะวัน ตะวันตกของคนญี่ปุ่นของอ่ะของประเทศญี่ปุ่น อืม กำลังหาปลากันแน่
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จังหวัด อากิตะกันนะคะ จะพาเพื่อนๆไปดูธรรมชาติแล้วก็สูดบรรยากาศสดชื่นสดชื่น นะคะ ที่อุทยานกันนะคะ ไปกันเลย
เป็นอันนี้เป็นน้ำตกเล็กๆนะคะที่ไหลมาจาก บนภูเขาสวยมาก แล้วก็ดู ไปดูใกล้ๆสวย สวยมากๆ ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่นะคะข้างบนตรงตรงตรงนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็เราก็จะเดินมา เดินไป เนี่ยค่ะตรงนี้อีกห้าร้อยเมตรเขาบอกตรงนี้ขี้เหร่ขี้เหร่มากมันเป็น เป็น เป็นแหล่งแอ่งน้ำนะคะ เขาบอกตรงนี้ขี้เหร่เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ไปกันเลยตอนนี้หนาวอยู่ในป่าหนาวโอ้ น่ารัก เฮ้ยนกเขาทำเป็นนก อืม น่ารักเชียว อ้าว นี่เป็นทางเดิน เดี๋ยวเราจะเดินไป ดู ตรงนี้ก่อนนะคะ เงียบมาก เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสสูดอากาศสดชื่นก่อน <laughs> หอม หอมอะไรก็ไม่รู้อะ ไม่ใช่ไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ไม่ใช่กลิ่น กลิ่นกลิ่นธรรมชาติอะบอกไม่ถูก <laughs> สดชื่นมากค่ะ อืม อืม 本当だ、これ太陽あるミラーみたい。
こっちか。いや。
น้ำ น้ำเป็นสีฟ้า
อ่า มันคือแอ่งน้ำสีฟ้านะคะ แต่ตอนที่เรามามันไม่มีแดดนะคะ ถ้ามีแดดมันจะ กระทบกับแสงแดดแล้วมันจะสีสวยกว่านี้มากๆเลยค่ะ
สีฟ้ามรกตโอ้โห わ、何やろ。あーถ้ามีแดดสวยมากกว่านี้แน่ๆเลยค่ะ เป็นสีฟ้า ฟ้ามรกตเลย
บันได ขึ้นบันไดหอบเลย ต่อไปเราก็จะไปที่ไหนคอยติดตามชมนะคะ เดี๋ยวนะเพื่อนๆฟังเสียงอะไรนะคะ มันคือเสียงนกค่ะ ตกใจเสียงนก เสียงน้ำไหล โอ้ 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 น้ำเป็นสีฟ้า
โอ้ โอ้สวยมาก น้ำข้างล่างใสจนเป็นสีฟ้าๆเลยค่ะเพื่อนๆ เสียดายมาเร็วไปนิดนึง มาช้ากว่านี้หน่อย จะมีแสงแดดมันจะสวยกว่านี้มากๆ อืม สดชื่น อืม โอ้เสียงนก มีเสียงนก เสียงน้ำไหล โอ้บรรยากาศดีสุดๆค่ะ とてもいいです。
อันนี้ก็จะเป็นร้านของฝากในอุทยานนะคะ ก็จะมีของฝากเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆดูเนาะว่าจะมีอะไรมั่ง ก็จะมีพวกอะไรนะ ซุปนะคะ เป็นซุปมิโซะ เป็นพวกขนม แล้วก็จะเป็นพวกกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็จะเป็นขนมอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ซุป แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นขนมเหมือนขนมเก็บกุ้งบ้านเรานะ อันนี้ก็จะเป็นวากาเมะหรือเปล่า
ไปเราไปที่ต่อไปเลยค่ะ
ว่าวันนี้เรามาเจอลิงด้วยนะคะ ลิงอยู่ในอุทยานนี้นะคะ กำลังวิ่งอยู่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ลิงแก้มแดง ก้นแดง <laughs> อ๋อ ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว อ้วนกำลังอ้วนเลยค่ะ
ไม่ไปโอ้โอ้これこれ色。どれだ。あ、見えない。ちちちち。お、本当だ。あー、こんにちは。かわいいな、子供。あー。
ต่อไปเราก็จะไปกางเต็นท์กันนะคะ ไปที่จุดกางเต็นท์กันเลย ตอนนี้ก็บ่ายๆแล้ว ใกล้จะค่ำแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ไม่ทันนะคะ ไปกันเลย ไป ถึงแล้วที่ตั้ง กางเต็นท์เรานะคะ คืนนี้เราจะมานอนกันที่นี่ เดี๋ยวเราไปติดต่อสำนักงานก่อนนะคะ
เสร็จแล้ว เอามาเลย วันนี้มีเมนู บาร์บีคิวนะคะ
元気ない。
ฮะ
元気ない。
เรื่องจริงนะ
元気がない。
เอาตัว ได้ เดี๋ยว ผักชีกันนะ อืม ผักชี วันนี้ได้ผักชีมาด้วย แล้วก็ได้พริกมาด้วย ที่ซูเปอร์ อ่ะ ผักชีโดโกกันนะ มิจิ อ่า มิจิ <laughs> ลืม <laughs> อ๋อ มิจิเอกิ จุดพักรถ โอ้ย มาดื่ม มาดื่มชากันค่ะ ชาเขียว อืม อืม ดีนะ
เมนูวันนี้ เราย่างบาร์บีคิว บรรยากาศสุดยอดมาก เงียบสงบ ข้างหน้าเป็น เป็น แม่น้ำ ไม่ใช่แม่น้ำเลย เป็นหนองน้ำ แล้วก็ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดู ข้างบนก็จะเป็น ดวงจันทร์นะคะ ข้างล่างกระทบกับ กระทบกับน้ำข้างล่าง คือสวยมาก บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ สุดยอด